ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรมในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่สี่แล้วนะโยม โยมเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางทีชีวิตเรามันวุ่นวายจัง เดี๋ยวก็เรื่องนั้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้เข้ามาให้ปวดหัว ทำไมบางคนเจอเรื่องร้ายๆ แต่กลับรับมือได้ดี ในขณะที่บางคนเจอเรื่องนิดหน่อยก็ทุกข์ใจไปหลายวัน คำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะซ่อนอยู่ในหลักธรรมสามคำที่โยมคงเคยได้ยินกันบ่อยๆ นั่นคือ ศีล สมาธิ และปัญญา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงโครงสร้างของการพัฒนาชีวิตสามส่วนนี้แบบเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายเหมือนเดิม อาตมาจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆว่ามันไม่ใช่เรื่องของพระหรือผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องมือที่โยมทุกคนเอาไปใช้อัปเกรดชีวิตของตัวเองได้เลย ขั้นที่หนึ่ง ศีล การวางรากฐานให้ชีวิตมั่นคง โยมลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราจะสร้างบ้านสักหลัง สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร ก็ต้องเป็นเสาเข็มกับฐานรากใช่ไหมโยม ถ้าฐานรากไม่แข็งแรง โยมจะสร้างบ้านให้สวยหรูขนาดไหน สุดท้ายมันก็พังลงมาอยู่ดี ศีลก็เปรียบเหมือนฐานรากของชีวิตเรานี่แหละโยม ความหมายง่ายๆของศีลคือ การไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ผ่านทางการกระทำและคำพูดของเรา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ ศีลห้านั่นเอง ข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้าย ไม่ใช่แค่ไม่ฆ่าคนนะโยม แต่รวมถึงการไม่ไปรังแก ไม่ไปตบตียุงให้ตายคามือด้วยความโกรธ การมีเมตตาต่อทุกชีวิตทำให้ใจเราอ่อนโยนลง ข้อสอง ไม่ลักทรัพย์ ไม่ใช่แค่ไม่ไปปล้นจี้ใคร แต่รวมถึงการไม่หยิบของที่ทำงานไปใช้โดยไม่บอก ไม่เอาเปรียบเวลาของบริษัท ไม่คดโกงเล็กๆน้อยๆ เพราะมันคือการเบียดเบียนทรัพย์สินและสิทธิ์ของคนอื่น ข้อสาม ไม่ประพฤติผิดในกาม คือการให้เกียรติและซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเองและผู้อื่น การมีความสัมพันธ์ที่โปร่งใสจะทำให้ชีวิตครอบครัวและสังคมสงบสุข ไม่ต้องมีเรื่องระแวงหรือหึงหวงให้วุ่นวาย ข้อสี่ ไม่พูดเท็จ ไม่ใช่แค่ไม่โกหกเรื่องใหญ่ๆ แต่รวมถึงการไม่พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกัน ไม่พูดคำหยาบให้คนเสียใจ และไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระให้เสียเวลา โยมลองสังเกตดูซิว่า ปัญหามากมายในชีวิตเราเกิดจากคำพูดทั้งนั้นเลย ข้อ ห้า ไม่ดื่มสุรา เมรัย และของมึนเมา หัวใจของข้อนี้คือการไม่นำสิ่งที่จะทำให้เราขาดสติเข้าสู่ร่างกาย เพราะเมื่อเราขาดสติ เราก็พร้อมที่จะทำผิดศีลข้ออื่นๆได้ทั้งหมด เหมือนคนเมาแล้วขับ รถก็อาจจะไปชนคนอื่นได้ เห็นไหมโยม ว่าศีลไม่ใช่ข้อห้ามที่น่าอึดอัด แต่เป็นเหมือนเบรกที่คอยป้องกันไม่ให้ชีวิตเราพุ่งไปชนกับปัญหาและความทุกข์ เมื่อเรามีศีล ใจเรามันจะโปร่ง มันเบา ไม่ต้องคอยกังวลว่าไปทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่า นี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ดังที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสอง พระสุตตันตปิฎก มูลปัณณาสก ที่พระพุทธองค์ตรัสถึงคุณสมบัติของภิกษุที่ดี ว่าต้องสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอันดับแรกๆเลยนะโยม เพราะนี่คือรากฐานที่จะนำไปสู่คุณธรรมข้ออื่นๆต่อไป ขั้นที่สอง สมาธิ การรวบรวมพลังใจให้ตั้งมั่น พอเรามีฐานรากที่มั่นคงจากศีลแล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างผนังและโครงสร้างของบ้านให้แข็งแรง นั่นคือ สมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ โยมลองนึกภาพน้ำในแก้วที่มีโคลนตมปนอยู่ ถ้าเราเขย่าแก้วตลอดเวลา น้ำก็จะขุ่นมัว มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าเราวางแก้วไว้นิ่งๆ สักพัก ตะกอนหนักๆของความโกรธ ความกังวล มันก็จะค่อยๆตกลงนอนก้น น้ำก็จะกลับมาใสสะอาด มองทะลุปรุโปร่งได้ ใจเราก็เหมือนกันโยม ทุกวันนี้ใจเราถูกเขย่าตลอดเวลาจากเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องโซเชียลมีเดีย ทำให้ใจเราขุ่นมัว คิดอะไรไม่ค่อยออก การฝึกสมาธิจึงเป็นการวางใจให้นิ่ง เพื่อให้มันกลับมาใสสะอาดและมีพลัง แล้วจะฝึกสมาธิในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะ ง่ายมากเลยโยม ไม่ต้องรอไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ตอนล้างจานก็จดจ่ออยู่กับการล้างจาน รับรู้ถึงฟองน้ำ ความอุ่นของน้ำ เสียงจานกระทบกัน ไม่ต้องคิดเรื่องอื่น ตอนขับรถก็มีสติอยู่กับการขับรถ มองถนน มองกระจก ไม่ปล่อยใจลอยไปเรื่องอื่น หรือแม้กระทั่งตอนนี้ เอาล่ะโยม ลองมาทำพร้อมหลวงพี่สักครู่นะ ลองนั่งในท่าสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ รู้ หายใจออกยาวๆ รู้ แค่รับรู้ลมหายใจเข้าออกของเราสัก สามสี่ ครั้ง สิบ เป็นไงโยม รู้สึกสงบลงนิดนึงไหม นี่แหละคือการฝึกสมาธิเบื้องต้น เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ใจเรามีกำลังเหมือนแบตเตอรี่ที่ถูกชาร์จจนเต็ม พร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น ไม่ล้มง่าย ขั้นที่สามปัญญา แสงสว่างที่ทำให้เห็นความจริง เมื่อบ้านของเรามีทั้งฐานราก คือศีล และโครงสร้างที่แข็งแรง คือสมาธิแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หน้าต่างและแสงสว่าง ที่จะทำให้เรามองเห็นทุกอย่างในบ้านและนอกบ้านได้อย่างชัดเจน นั่นคือปัญญา ปัญญาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ความฉลาด หรือความรู้เยอะนะโยม แต่เป็นการเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เป็นการรู้แจ้ง ไม่ใช่แค่รู้จำ เหมือนโยมรู้สูตรทำอาหาร อันนี้คือความจำ กับโยมได้ลงมือทำและชิมรสอาหารเอง อันนี้คือปัญญา มันต่างกันนะ ปัญญาเห็นความจริงอะไรบ้าง ปัญญาจะทำให้เราเห็นความจริงของชีวิตสามอย่างที่เรียกว่าไตรลักษณ์ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเสมอ อนิจจัง โทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เคยเห่อ วันนี้ก็เริ่มเก่า ความสุขที่ได้ไปเที่ยว เดี๋ยวก็จางหายไป ความทุกข์ที่เสียใจแทบตาย วันนี้มันก็เบาบางลง เมื่อเราเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เราก็จะไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป สุขมาก็รู้ ทุกข์มาก็รู้ แล้วมันก็จะผ่านไป เมื่อมีปัญญา เราจะเหมือนคนที่ขับรถอยู่บนถนนชีวิตด้วยมี จี พี เอส ที่แม่นยำ และไฟหน้าที่สว่างไสว ไม่ว่าจะเจอทางโค้ง ทางขรุขระ หรือทางแยก เราก็จะตัดสินใจได้ถูกต้อง และไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ทำไมต้องฝึกควบคู่กัน เก้าอี้สามขาแห่งการพัฒนา ทีนี้โยมคงเห็นภาพแล้วว่า ศีล สมาธิ ปัญญามันสำคัญยังไง แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันต้องฝึกไปพร้อมกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย อาตมาขอเปรียบเทียบกับเก้าอี้สามขานะโยม ถ้ามีแต่ศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา ก็เหมือนคนทำดีตามๆกันไป แต่ไม่เข้าใจว่าทำไปเพราะอะไร พอเจอสิ่งยั่วยุแรงๆ ก็อาจจะเผลอทำผิดได้ง่าย ถ้ามีแต่สมาธิ แต่ศีลไม่ดี โยมลองนึกภาพโจรที่ฝึกสมาธิเพื่อไปปล้นสิ ใจนิ่งมากนะ แต่เอาไปใช้ในทางที่ผิด สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แบบนี้ก็ไม่ถูกต้อง ถ้าจะเอาแต่ปัญญาแต่ไม่ฝึกศีลฝึกสมาธิ ก็เหมือนคนอ่านหนังสือเยอะ รู้ทุกอย่าง แต่พอเจอเรื่องจริงกลับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จัดการชีวิตตัวเองไม่ได้เลย เห็นไหมว่ามันต้องไปด้วยกัน ศีลทำให้เรามีพื้นที่ปลอดภัยในใจ สมาธิทำให้ใจเรามีพลังและคมชัดพอที่จะพิจารณา และปัญญาคือแสงสว่างที่ส่องให้เห็นความจริง ทั้งสามอย่างนี้เกื้อหนุนกันเป็นวงจรแห่งการพัฒนาชีวิต ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด อังคุตระนิกายจตุกนิบาตว่า เพราะการไม่รู้แจ้งในธรรมสี่ประการคือ ศีล สมาธิ ปัญญา และวิมุตติ คือความหลุดพ้น เราและท่านทั้งหลายจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดมาอย่างยาวนาน แต่เมื่อใดที่ได้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งธรรมเหล่านี้แล้ว ก็จะสามารถตัดภพชาติและทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ครับ บทสรุป สรุปง่ายๆให้โยมเห็นภาพอีกครั้งนะ ศีลคือเบรก สมาธิคือคลัตช์และปัญญาคือพวงมาลัยในการขับเคลื่อนรถยนต์ที่ชื่อว่าชีวิตของเรานั่นเอง ถ้ามีครบและใช้เป็น ชีวิตของโยมก็จะเดินทางไปสู่ความสุขและความสงบได้อย่างแน่นอน โยมไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะ ค่อยๆเริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน วันนี้ลองตั้งใจรักษาศีลสักข้อให้ดีที่สุด หาเวลาอยู่กับลมหายใจตัวเองสัก สองถึงสาม นาที เวลามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น ลองหัดมองมันเฉยๆ โดยไม่ปรุงแต่งต่อ แค่เริ่มต้นเท่านี้ โยมก็ได้ก้าวขึ้นสู่เส้นทางของการพัฒนาชีวิต ตามแนวทางของพระพุทธองค์แล้ว สำหรับวันนี้ หลวงพี่เจมส์เคลมธรรม ก็ขอฝากหลักการง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของโยมให้ดีขึ้นไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร